สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ Civic FD นะครับอ่าดูกันก่อน นะครับ ก็ รถมีทุกอย่างที่ควรจะมีนะครับ ก็มีล้อ ที สามเจ็ด นะครับ บวกยางนะครับ ยางใหม่นะครับ ยางนี่คือมือหนึ่งเลย บิวเบิร์กมือหนึ่งมาเลยนะครับ ตัวแต้มยางมีอยู่ครบนะครับ อ่าเนี่ยมีมีตัวแต้มยางครบ ทุกอย่างครบหมด มีแค่น็อตล้อเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ อันนี้มีลิ้นหน้านะครับ ลิ้นหน้าเบิกมาใหม่ใส่พ่นสีดำเงามา สีเนี่ยเป็นสีเทา FK นะครับ สีเทา FK โลโก้แดงหน้าหลังนะครับดิฟฟี่ นะครับ
เอาวันนี้เราจะ
สองแปดห้า ได้ตัวท็อปนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับดิฟฟี่ แซด ดี ครบ ติดใหม่หมดภายในใหม่มาก หนังนะครับหุ้มใหม่ นอกในใหม่กิ๊บ
เอาวันนี้ดาดาดาในทอดนอกสนใจโดยเธอหาผลไม้ไว้นา